พระสมณโคดมเว้นขาดจากการรับ ไร่นาและที่ดิน ไร่นาตอนนั้นได้พิจารณาแล้วนะนำบาลีมาให้ดูแล้วว่าหมายถึงอะไร นะ ไร่นาสวนเนี่ย ก็หมายถึงนาและสวนเนี่ย ตามที่เขา เหมือน รับมาแล้วมาเอามาทำเป็นอาชีพที่จะทำไร่ทำนาอย่างเงี้ยไม่ใช่ เรามีตัวอย่างตั้งแต่พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงรับที่ดินของใคร มีใครบ้าง อนาถบิณฑิกเศรษฐี รับที่ของใครอีก นางอัมพปาลี นะ เนี่ย เจ้าเชษเนี่ยก็คือที่อันเดียวกันกับอนาถบิณฑิกะ นะ เพียงแต่ที่เนี่ยเหลือหน่อยนึง อนาถบิณฑิกะเอาเงินเนี่ยปูเต็มที่ดินเลยเพราะว่า เจ้าเชษบอกถ้าเอาเงินปูทั้งที่ดินเนี่ยถึงจะให้ ขายให้ อนาถาก็บอกจริงหรือเปล่า พูดอย่างเงี้ยตกลงขายแล้วใช่ไหมน่เจ้าเชษก็ชักลังเลใจ ลังเลใจจะไม่ขายก็เลย ให้ผู้พิพากษาตัดสินผู้พิพากษาบอกถ้าพูดอย่างเงี้ยถือว่าขายแล้ว อนาถบิณฑิกะก็เทคลังเลย เอาเงินมาปูเต็มทั้งผืนที่เลย นะ เหลืออีกนิดเดียว นะเจ้าเชษก็เลยบอกว่า ที่ตรงเนี้ยอีกนิดนึงเนี่ยขอถวายแล้วกัน อนาถบิณฑิกะก็มองพิจารณาว่าเจ้าเชษก็เป็นคนมีชื่อเสียงในสังคมนะ ก็ ให้ละกันเป็นน้ำใจกันแล้วก็ เลยตรงเนี้ยเลยชื่อเชตวัน นะ ก็จะเป็นอารามที่พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงจำพรรษาอยู่ นานที่สุดบ่อยที่สุดมากที่สุดนะ ดังนั้น ไร่นาและที่ดินตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าภิกขุรับที่ดินไม่ได้ รับได้นะไปดูในค่ำวันเสาร์ช่วงก่อนนั้น ได้อธิบายโดยละเอียดยกบาลีขึ้นมาด้วยเทียบเคียงพระสูตร ที่พระผู้มีพระภาคทรงรับ ในส่วนไหนบ้างมีกี่พระสูตรนะ <coughs> ข้อต่อมา พระสมณโคดมเว้นขาดจากการประกอบทูตกรรมและการรับใช้ พระพุทธเจ้า ไม่รับใช้ใครไม่รับไปเป็นทูต เอาเธอไปบอกเรื่องนั้นให้คนนี้หน่อยคนนี้ไปบอกเรื่องนั้นให้คนโน้นหน่อย ไม่รับ ไปบอกเองสินะ ไม่รับใช้ใคร เนี่ย อันนี้ระวังนะชอบใช้พระเหมือนกันนะ <laughs> แล้วพอพระไม่ทำให้ว่าไม่มีน้ำใจเลยนะ อันนี้เป็นศีลของภิกขุเลยนะ เนี่ย เราจะเพลินไง เราจะเพลินเนี่ย อ่าฮะ ใช่นะ ดังนั้นถ้าท่านจะระมัดระวังตรงนี้ ท่านก็จะวางเฉยๆนะ ทีนี้ ถ้าพวกเราอยากจะ ให้ท่านเนี่ยจะทำยังไง นิมนต์แล้วจะใช้ยังไงนิมนต์แล้วยังไงอ่ะ แล้วใช้ท่านต่อนิมนต์แล้วใช้ท่านต่อ มันก็ใช้อยู่ดีอะแหละ ฮะ โยมบอกความต้องการโยมได้ ถ้าท่านเมตตาท่านก็จะทำให้เอง ถ้าท่านอยู่ในวิสัยที่จะทำให้ ท่านแล้วท่านมีความพร้อมท่านก็จะพิจารณาทำให้เอง ดังนั้นถ้าท่านทำให้เองท่านไม่ได้ทำตาม คำสั่งโยม หรือคำรับใช้ของโยมจริงไหม เป็นเพราะท่าน มีจิตเมตตาที่จะทำให้เองอันนี้ท่านไม่ผิด แต่ถ้าท่านเนี่ยทำตาม โยมสั่งเนี่ยอันนี้ท่านผิด โยมไม่ผิดนะแต่ภิกขุผิด ภิกขุผิด นะ โยมมาไม่ผิดอะไรหรอกศีลทั้งหมดเนี่ยคุมภิกขุนะ ไม่ได้คุมฆราวาสนะ ฆราวาสตามสบาย
ขอโอกาสครับอาจารย์ครับ
อืม
เมื่อกี้ผ่านไปข้อหนึ่งเรื่อง
อืม
ไม่รับเนื้อดิบนะครับ
อืม
โลกสมัยใหม่เป็น สุกี้หม้อร้อนอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แต่ว่ายังไม่ทำให้สุก
อ่าฮะ
ถ้ามาประเคนแบบเป็นตับสด
อ่าฮะ
เป็นลูกชิ้นกุ้งสดอย่างเงี้ยครับอันนี้
อืม
ให้ถือว่าเป็นเนื้อดิบที่รับไม่ได้เหมือนกันไหมครับ
ตรงเนี้ยเคย พิจารณา โดยบาลีเนี่ยใช้คำว่ามังสัง
ครับ
แล้ว สิ่งที่เป็นประเภทเนื้อเนี่ยพระเจ้าจะแยกค่อนข้างละเอียด มัจโฉมังสังขีลังดัทิปลาเนื้อนมสดนมข้น
ครับ
นะ อาหารแต่ละอย่างอาหารก็แบ่งเป็นประเภทอันนี้ธัญพลัง ก <coughs> อันนี้เป็น ไม่ใช่ธัญพลังแต่เป็นอปรณชาติ
อืม
ถั่วงาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหจำแนกแบบละเอียดเลย
ละเอียด ครับ
อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ได้ไหมมีหมดเลย ไม่ใช่แต่เรื่องเนื้ออย่างเดียวเรื่องพืชด้วย
อืม
นะอย่างเงี้ย
ครับ
ดังนั้นถ้าเราก็พิจารณาอยู่เหมือนกันนะ
อืม
เอ๊ะมันจะเป็นการตีขลุมเอา แบบว่าเอ๊ะอย่างนี้ก็ฉันได้หรือเปล่า
ตามโลกสมัยนะครับ
แต่จริงๆก็คือพระพุทธเจ้าทรงจำแนกเนื้อเนี่ย เป็นประเภทประเภทด้วย
อืม
นะ สุกรช้างโคม้าลาอะไรอย่างเงี้ย หรือเหมือนเนื้อที่ฉันได้กับไม่ได้ เนื้อที่ห้ามฉัน ช้างม้า หมางู
เสือ ครับ
เสือสิงห์หมีเสือโคร่งเสือดาวเสือเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเนื้อ10อย่างและเนื้อมนุษย์ ประเภทของเนื้อ และเนื้ออะไร อย่างเงี้ยลงไปอีก
อืม
ปลาก็ เป็นเนื้อ
อืม
นะ ก็อีกอย่างหนึ่งมัจฉามัจโฉอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็แยกออกไป เนี่ย ดังนั้นถ้าลงรายละเอียดจริงๆเนี่ย เราก็คิดว่าถ้าเนื้อก็คือเนื้อ
อืม
นะ งั้นถ้ามีอย่างอื่นเนี่ย มาคิดว่ามันก็ยังไม่ค่อย ตรงนัก
ไม่ตรง
ไม่ตรงนัก
องค์ประกอบของอาหาร
องค์ประกอบของอาหารใช่
อืม
เพราะอันนี้ก็เทียบเคียงเรื่องของพืชด้วยธัญพืชธัญพลังอย่างเงี้ยอย่าง ผลไม้ น้ำผลไม้ที่ไม่ฉันก็คือ น้ำข้าว
อืม
แต่น้ำข้าวเนี่ยใช้เป็นยาคูได้
ยา
แยกประเภทอีกนะ แยกเป็นตอนเช้า ช่วงก่อนบิณฑบาตอะไรอย่างนี้ นะเป็นยาคูได้
เจตนาเป็นอาหารเป็นยาก็รับได้อย่างนี้
ใช่
โอ้
อย่างนี้ นะ
ครับ
ดังนั้นตรงเนี้ยต้องดูเป็นพิจารณาเป็นกรณีกรณี
อืม อืม
นะอย่างนี้ก็ละเอียดเหมือนกัน
สาธุครับ
พอลงรายละเอียดเนี่ย เราจะเห็นว่าใช้ชีวิตไม่ได้ยากนักนะ ใช้ชีวิตไม่ได้ยากนัก มีความยืดหยุ่นมีความอ่อนตัว พอสมควร นะ ในศีลข้ออื่นจะมีเรื่องของโลหิตอีกนะ โลหิตนี่ก็ห้ามรับ โยมให้โลหิตสดเนี่ย รับไม่ได้ ดังนั้นก็ไม่ใช่ว่าบิณฑบาตแล้วจะรับมันได้ตะพึดตะพือหมดนะ พวกของดิบ นะอาหารดิบเนื้อดิบโลหิตอย่างเงี้ยรับไม่ได้ สุรานะ ไม่รับนะเงินทองไม่รับ เมื่อเช้าก็มีบิณฑบาตใส่เงินมาเห็นนะ ผู้ใหม่ ก็ต้องศึกษาเรียนรู้เพราะคนผิดคือภิกขุ โยมไม่ผิดนะ <laughs> คนผิดคือภิกขุ นะ เนี่ย เราก็ต้องสอนเขาบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่นะไม่ได้ เพราะเรื่องเงินทองเนี่ยพระองค์ตรัสอยู่ในปาฏิโมกข์ อันหนึ่งภิกขุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงิน หรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสักยปาจิตตี นะ รับหรือให้รับ ทองเงินนะ ดังนั้นเวลาจะให้รับเนี่ย มุมอีกนิดหนึ่งนะที่มีความแยบคายภิกขุไม่ได้เป็นคนให้คนนั้นรับด้วยนะ เพียงแต่ชี้ว่าคนนั้นเนี่ยทำกิจแทนสงฆ์ได้ แล้ว คนที่ให้เงินน่ะก็จะต้องรู้ความเอาเงินไปให้คนนั้นเอง นี่ นะ นั้น คนคนนั้นเนี่ยจะถามว่ามีใครพอทำกิจธุระแทนท่านได้บ้าง ถ้าเขามาถวายเงินแล้ว ภิกขุ ปฏิเสธ ผู้เจ้าให้ปฏิเสธ พวกเราหาได้รับเงินและทองไม่ พวกเรารับแต่ของควรโดยการเช่นจีวรอันเป็นของควรโดยการอย่างนี้ นะ พอปฏิเสธแล้วเนี่ย ถ้าเขาเฉยๆไม่ขวนขวายต่อเราก็นิ่ง โยมบางคนก็อาจจะคิดดีไม่เปลือง ไม่ต้องให้ก็เก็บไป ภิกขุก็ทำอะไรต่อไม่ได้ก็ต้องนิ่ง แต่ถ้าเขาขวนขวายต่อ เราทำยังไงจะให้สำเร็จประโยชน์ล่ะคะ นะอย่างเงี้ยเราพูดต่อได้ นะ ว่าเราอาจจะพูดว่า เรามีผู้ทำกิจธุระแทนสงฆ์ได้ เขาก็ถามต่อไหมถ้าเขาไม่ถามต่อก็ปล่อยไป ถ้าเขาถามต่ออีกเราแล้วใครล่ะเป็นผู้ทำกิจธุระแทนให้ท่าน เราก็ค่อยบอกต่อว่าอ๋อคนนี้นะคนนี้นะคนนี้ ทำธุระแทนให้สงฆ์ได้ นะ และไวยาวัจกรเนี่ย คือผู้ทำกิจธุระแล้วเนี่ย เมื่อสงฆ์ชี้ไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นตลอดนะ เป็นเมื่อสงฆ์ชี้ ถ้าสงฆ์ไม่ชี้ก็ไม่ต้องเป็น ไม่ใช่อยู่ตลอดณเวลานั้นเปลี่ยนได้ตลอด ชี้ใครก็ได้ ให้อำนาจสงฆ์ ผู้นั้น แต่ที่เจอเนี่ยมักจะคิดเอง เราก็จะคิดเองว่าฉันให้คนนี้ดีกว่าสงฆ์อาจจะมองโอ้โหเสี่ยงมากเลย <laughs> อย่างนี้นะ แต่ก็พูดไม่ได้นะก็ปล่อยเลยตามเลยเพราะโยมใช้ความเห็นตัวเอง ใช่ไหม ไม่ได้ถาม ภิกขุ <laughs> ใช่ไหม อย่างนี้ ทีนี้ถ้า พอในโอกาสต่อไปไปที่อื่นพอไปที่อื่นเสร็จ ก็ สงฆ์ก็ชี้อีก นะ ไปเจอคนจะถวายใหม่ ก็ถามสงฆ์สงฆ์ก็ชี้คนใหม่ได้อีก นี่อย่างเงี้ย <coughs> ระหว่างเดินทางจะทำยังไง ระหว่างเดินทางในเมื่อภิกขุรับเงินทองไม่ได้ โยมก็ต้องรู้จักฝากสิ ใช่ไหม โยมก็ฝาก บอกว่าเอ๊ะจะฝากใคร ไปดีเนาะมีใครพอทำกิจธุระแทนได้ใช่ไหม อย่างเช่นถ้า การเดินทางโดยรถยนต์หรือเครื่องบินอย่างเงี้ย เขาก็จะฝากใครฝากพนักงานขับรถบ้าง ฝากแอร์สจ๊วตฝากกัปตันบ้างนะ เงินนี้พอถึงปลายทาง เสร็จปุ๊บคนที่รับฝากไว้ก็จะมาบอกภิกขุว่า ท่านจะ ให้กระผมทำอย่างไรกับทรัพย์ก้อนนี้ ภิกขุก็จะบอกว่าคนนั้นมารับอาตมาพอดีโยมให้กับคนนั้นไปละกัน มันก็จะให้กันเป็นทอดๆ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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆเข้าใจไหม นี่ มันเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่ปัญญาตรงนี้โยมจะไม่เกิดถ้าโยมไม่เคยใช้ระบบนี้ โยมจะคิดไม่เป็น
อืม
จะตันไง แต่พอเรารักษาศีลข้อนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะหาทางแล้วเฮ้ยทำยังไงวะจะให้มันสำเร็จใช่ไหมนี่เป็นอย่างนี้
แต่ก็ต้องลุ้นตลอดทางเลยนะครับเป็นทอดๆๆๆเลย
แน่นอน ลุ้นตลอดทางนะ อาตมาไปอย่างไปต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นไปก็ กับภิกขุเถระรูปหนึ่งสองรูปเนี่ย ไม่มีตังค์สักบาทในตัว ถ้าระหว่างทางไม่มีใครมารับปลายทางหรือว่าเป็นอะไรก็จบเหมือนกันนะ
ปักกลดเลยนะครับ
<laughs> ไม่รู้จะเอายังไงไปแบบไม่มีอะไร นะ มีแต่บาตรจีวรสังฆาเนี่ยไปแค่เนี้ยได้ แล้วเขาก็จะรับกันเป็นทอดๆทอดๆทอดๆไปเรื่อยๆมันต้องอาศัยความซื่อตรงความศรัทธาความ
อืม ศีล
ศีล
อืม
คนเราเนี่ยคำพูดเนี่ย พูดยังไงอย่างนั้น นะ